สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะว่ากันด้วยเรื่องพื้นฐานการใช้เลื่อยวงเดือนไร้สายนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยคู่มือเขาก็จะแนบมาให้อยู่แล้วนะครับ การใช้งานพื้นฐานก็จะอยู่ภายในนั้น ซึ่งถ้าใครได้อ่านก็จะรู้อยู่แล้วครับว่าเบื้องต้นที่เราจะต้องก่อนจะใช้งานควรจะทำยังไง หรือระหว่างใช้งานควรจะทำยังไงนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะใช้ตัว เลื่อยวงเดือนขนาด เจ็ด นิ้วของ Dewalt รุ่น ดี ซี เอส ห้าเจ็ดศูนย์ เนี่ยเป็นตัวสาธิตนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยคู่มือที่เขาแถมมาให้เนี่ยมันจะไม่มีภาษาไทยมาด้วย มันจะมีแต่ภาษาอังกฤษภาษาจีนแล้วก็เกาหลีเท่านั้นนะครับ ดังนั้นผมจะใช้ตัวนี้สาธิตไปตามคู่มือเลยนะครับ ซึ่งโดยหลักการแล้วเนี่ยการใช้เลื่อยวงเดือนเนี่ยก็จะคล้ายๆกันกันทุกยี่ห้ออยู่แล้วครับ เพียงแต่อาจจะแตกต่างกันในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ซึ่งองค์ประกอบของเลื่อยวงเดือนไร้สายนะครับ จะประกอบไปด้วยหลักๆเลยก็คือ สาม ตัวนี้นะครับ หนึ่ง ก็คือตัวเครื่อง สอง ก็คือใบเลื่อย แล้วก็ สาม ก็คือตัวแบตเตอรี่ ถ้า สาม ส่วนนี้รวมกันก็พร้อมใช้งานได้เลย ทีนี้เราจะมาเริ่มกันที่ตัวเลื่อยวงเดือนก่อนนะครับ คือหนึ่งเนี่ยจะเป็นชุด body ซึ่งก็คือจะตรงนี้ก็จะครอบคลุมไปถึงส่วนของมอเตอร์ แล้วก็มือจับอย่างนี้นะครับ ซึ่งจะทำออกมาเป็นสีๆตามแต่ละยี่ห้อก็จะไม่เหมือนกัน สอง ก็คือจะเป็นส่วนฐาน ส่วนฐานที่เอาไว้แนบกับชิ้นงานเนี่ยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็สามารถปรับองศาได้สองแบบ แบบปรับทิศทางการเอียงก็คือตัวปลดล็อกก็จะอยู่ด้านหน้า อย่างนี้นะครับ อีกอันนึงก็คือตัวปรับความสูง อย่างตัวนี้ Dewalt ก็จะออกมาด้านข้างแบบนี้ แต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นอาจจะอยู่ตรงกลางระหว่างมือจับกับตัวกาดตัวนี้นะครับ ปลดล็อกเราก็สามารถที่จะปรับความสูงได้แบบนี้ สาม ก็คือจะเป็นส่วนของกาดบางใบตัวนี้นะครับ ที่สามารถปรับขึ้นลงได้ ตัวนี้จะเป็นตัว save เราจากอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง kickback หรือว่าการตัดใดๆก็แล้วแต่เนี่ยที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุเบื้องต้นเนี่ยตัวนี้มันจะช่วยป้องกันเราจากอุบัติเหตุจากใบตัดได้นะครับ ต่อไปเป็นแผ่นใบเลื่อย ตัวนี้นะครับใบเลื่อยที่เอามาสาธิตเนี่ยมันจะเป็นตัวขนาด เจ็ด นิ้ว ส่วนตัวเลขด้านข้างก็คือ สามสิบหก แบบนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ปกติแล้วก็คือก็จะเขียนเป็นตัวเลขแล้วก็จะมีตัว T กำกับก็คือเป็น T ก็คือจำนวนฟันนั่นเองจำนวนฟันที่เป็นแหลมๆเนี่ย รอบใบเนี่ยมีกี่ฟัน โดยในคู่มือของ Dewalt เนี่ยจะระบุจำนวนฟันกับการใช้งานไว้น่าสนใจมากเลย คือประเภทฟันน้อยหรือที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ฟันเนี่ยก็จะกินไม้ได้ไว กินได้เร็ว กินได้มาก แต่ว่ารอยตัดเนี่ยก็จะหยาบ ซึ่งใบประเภทนี้ก็จะเหมาะกับการใช้ตัดผ่าตามยาว หรือที่เขาเขียนว่า rip cut ก็คือการใช้ผ่าไม้ตามแนวยาวตามเสี้ยนของมันเนี่ยครับ พวกนี้ก็ใบพวกนี้มักจะเหมาะกับงานโครงสร้างเป็นหลัก ส่วนใบที่มีฟันเยอะ ก็คือตั้งแต่ หกสิบ ฟันขึ้นไปเนี่ยก็จะกินไม้ได้ช้า แต่รอยตัดก็จะเรียบเนียนและสวยกว่า พวกนี้จะเหมาะกับงานตัดขวาง หรืองานที่ต้องการใช้โชว์มุมโชว์ขอบที่ใช้เกี่ยวกับพวกงานตกแต่งภายใน หรือว่างานเฟอร์นิเจอร์เป็นหลักนะครับ ส่วนแบบสุดท้ายจะเป็นประเภทฟันปานกลาง พวกนี้ก็คือพวก สามสิบหก ฟันหรือ สี่สิบ ฟัน ใช้งานได้อเนกประสงค์ คือใช้ได้ทั้งตัดและผ่า คือเหมาะมากกับพวกสาย ดี ไอ วาย ที่ไม่ต้องการเปลี่ยนใบบ่อยๆ หรือสำหรับผู้ใช้เริ่มต้นที่เรายังไม่รู้ว่าเราจะไปฝั่งไหนมากกว่ากัน ก็ใช้ใบตัดประเภทนี้อเนกประสงค์เนี่ยติดเครื่องไว้เลยเนี่ยมันก็จะทำงานได้ง่ายกว่าสะดวกกว่านั่นเอง และก่อนจะทำการใส่ใบนะครับ ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ ก็คือให้แน่ใจเลยว่าเราต้องถอดแบตเตอรี่ออกแล้วถ้าใส่อยู่ก็คือถอดออกปรับ องศาขึ้นมาตามแนวตั้งก่อน มันจะได้ง่าย จะได้ไม่ติดฐานตัวนี้นะครับ เสร็จปั๊บเนี่ย ตัวเนี้ยเขาจะมีมาให้ตัวประแจเนี่ยนะครับ ลองหาดูนะครับ ซึ่งของ Dewalt รุ่นนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ท้ายตรงนี้ รุ่นอื่นหรือยี่ห้ออื่นเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นประแจหกเหลี่ยมที่เป็นก้านเป็นแท่ง แต่ตัวนี้มันจะเป็นประแจครอบตัวแบนแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ลองดูนะครับเนี่ย มันจะมีฐานที่ตัวเป็นแบนๆยาวๆอย่างนี้ กับตัวที่งออย่างนี้นะครับ วิธีการก็คือเอาตัวที่ตรงงอเนี่ย ตัวที่ยาวเนี่ยเป็นด้ามจับ ไอ้ตัวที่งอเนี่ยให้ใส่เข้าไปอย่างนี้ นะครับ มันองศามันจะเฉียงออกมาจากกาดบางใบพอดี แล้วถามว่าหมุนไปทางไหน เออ ตรงนี้นะครับ ให้ดูตรงนี้เลย เห็นลูกศรตรงนี้ไหมครับ ก็คือมันจะวน ทวนเข็มนาฬิกาตรงนี้ สัญลักษณ์ตรงนี้บ่งบอกว่าเราจะต้องใส่ใบ ไปแนวตัดทิศทางนี้ และในทางเดียวกันมันบอกอีกเราอีกอย่างว่า เวลาคลายน็อตก็คือให้หมุนไปตามนี้เลย ไม่ต้องจำก็ได้ครับ ก็คือดูว่าหมุนไปทางไหน ก็ไปตามลูกศรนี้เลย คลายไปตามนี้ ตัวล็อกมันอยู่ด้านหน้า นี่กดลงไปเลยครับ หมุนไปตามลูกศรแบบนี้ มันก็คลายละ เราก็ดูที่ใบมันก็จะมีบอกอยู่ว่าลูกศรหมุนแบบนี้ ก็ให้มันเหมือนกัน นะครับ ก็คือใส่อย่างเงี้ย คือถ้าเป็นใบใหม่เนี่ยมันใส่ง่ายอยู่แล้ว เพราะว่ามันก็บอกอยู่แล้วลูกศรมันก็เห็นอยู่ แต่ถ้าสมมุติว่าตัดไปนานๆ จนใบมันหายไปหมดแล้วไอ้พวกลายที่หน้าใบเนี่ยนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมครับ เพราะนานๆเนี่ยเปลี่ยนที ยิ่งถ้าคนไม่ค่อยได้ใช้เลยเนี่ย วิธีการก็คือหาลูกศรเหมือนกัน ลองสังเกตที่ปลายมันอย่างเงี้ยครับเนี่ย ที่ปลายตัดของมันเนี่ยจะเป็นมุมแหลมอย่างนี้ มันก็คือลูกศรนั่นเอง เป็นลูกศร ก็คือเอาตรงปลายแหลมๆเนี่ยชี้ขึ้นเหมือนกันอย่างนี้ อันนี้เป็นด้านหน้าใช่ไหม เราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยครับ เปิดกาดขึ้นอ่ะ ใส่เข้าไป กดด้านหน้าด้วย ให้มันล็อก แล้วเราก็หมุนทวนกลับไป แต่เราก็เก็บเข้าที่ประแจ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาเช็คกันครับว่าใบกับฐานเนี่ยมันได้ฉากกันไหม ถ้าไม่ได้จะทำยังไง อันนี้คือ เก้าสิบ องศา ก็คือระยะพื้นฐานที่ เก้าสิบ องศาเนี่ย ที่เราจะต้องเช็คกันนะครับ เราก็ล็อกให้มั่นใจว่าเนี่ย เก้าสิบ องศา เสร็จแล้วเนี่ยตามคู่มือเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าให้ปรับลดความสูงของใบเนี่ยไปที่ระยะที่ประมาณ สอง นิ้วหรือ ห้า เซน มานี้แล้วเราก็ล็อก ล็อกเสร็จเราก็หงายเครื่องขึ้น นี่นะครับ คลายตรงนี้ก่อน นะครับ แล้วก็ ปรับองศาอีกทีหนึ่ง ตรงนี้เพราะตรงนี้มันขยับได้ใช่ไหมครับ เราปรับองศาอีกทีหนึ่ง เอาฉากกลับ แต่อย่างอันนี้มันได้อยู่แล้ว ก็ถ้ามันไม่ได้เนี่ย มันอาจจะต้อง สมมุติว่าอย่างนี้ปุ๊บแล้วมันได้อย่างนี้ ถ้ามันได้อย่างนี้เราก็พอเอาตัวนี้จับให้มันได้ฉาก พอได้ฉากปุ๊บแล้วก็ล็อกตัวนี้ไว้ พอล็อกเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะมีน็อตค้ำ น็อตตรงเนี้ยน็อตที่มันจะอยู่ตรงตรงค้ำฉากตัวเนี้ย ซึ่งตัวตัวหัวมันจะอยู่ด้านล่างก็คืออยู่ที่เพจใช้ประแจหมุนหมุนมันลงไป พอหมุนไปแตะกับตัวฉากที่เราได้ปุ๊บเนี่ยเราก็กลับมาจับฉากใหม่อีกที ว่ามันได้ไหม สมมุติว่าถ้ามันได้แล้ว แล้วเราก็ลองคลายมัน แล้วเราก็ให้มันตึงกับฉากที่เราปรับใหม่เนี่ย แล้วก็ล็อกอีกทีหนึ่ง แล้วเราก็กลับมาจับใหม่อีกรอบนึง ปุ๊บดูให้มั่นใจว่าทีนี้มันได้ฉากจริง ถ้ามันได้ฉากจริงก็คือจบแล้วครับ เพราะบางทีเราใช้ไปใช้ไปตัวเนี้ยน็อตตัวเนี้ยมันอาจจะคลาย หรือบางทีเราใช้บ่อยเราปรับใช้ฉากบ่อยเนี่ย มันกระแทกกระแทกกับตัวตัวปลายน็อตที่มันเอาไว้ค้ำฉากเนี่ยมันสึกมันสึกไปเรื่อยๆ องศาตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด อันนี้นะครับคือเราวิธีการ เอ่อ calibrate มันปรับมัน แต่ที่จะให้ดูเส้นสำคัญก็คือเส้นนี้ยาวๆมันจะมีสองเส้น นะครับ เส้นนี้เขาจะเขียนไว้ว่าศูนย์อีกเส้นหนึ่งจะเขียนไว้ว่าสี่สิบห้า ตรงก็คือแนวเนี้ยก็คือจะเป็นแนวของแนวการตัด ก็คือถ้าเราวัดจากฝั่งซ้ายมาถึงเส้นนี้ ใบตัดมันจะกินที่ขวามือ ก็คือมันจะกินชิ้นงานฝั่งขวามือ ถ้าใครจะเอาชิ้นงานฝั่งขวามือไว้ก็ต้องเผื่อ เผื่อหน้าคาบายมัน เพราะตัวคาบายมันจะมีมันจะมีความหนา ซึ่งจะหนาออกมาจากตัวแผ่นนะครับ มีตั้งแต่มิลกว่าๆยันสองมิลกว่าหรือสามมิลอย่างเงี้ย ซึ่งแนวเนี้ยมันเป็นแค่แนว guideline เฉยๆ เพราะเวลาตัดแล้วเนี่ยพอคาบายมันไม่เท่ากันเนี่ยมันก็จะกินเนื้อไม้ไม่เท่ากัน ถามว่าแล้วจะแก้ปัญหายังไง เราก็จะใช้วิธีการสร้างแนวตัดจากตัวไม้แบบให้เราทดลองตัดก่อนนะครับ พอเราสร้างแนวตัดใหม่ขึ้นมาเนี่ยเราจะรู้แล้วว่าระยะที่ใบมันกินจนถึงแนวตัวไม้ประคองเนี่ยมันเท่าไหร่ เราก็ใช้ระยะนั้นนะจำค่าระยะนั้นนะเอามาใช้ มันก็จะแม่นกว่าที่เราจะมาดูตัวเส้นนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาลองดูไกด์กันบ้างนะครับ ซึ่งไกด์ในการนำตัดเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆ ประเภทแรกก็คือจะเป็นไกด์ที่ยึดติดกับตัวเลื่อยวงเดือน คือไปไหนไปด้วยกัน กับอีกประเภทหนึ่งก็คือจะเป็นไกด์ที่ยึดติดกับชิ้นงาน แล้วเอาเลื่อยวงเดือนมาทาบแล้วตัด ทีนี้เราจะมาพูดกันกับประเภทแรกก่อน ประเภทแรกเนี่ยมันจะเป็นไกด์ที่ปกติแล้วเขาจะแถมมาให้ในกล่องอยู่แล้วนะครับ ซึ่งไกด์ประเภทนี้เนี่ย หลักการทำงานของมันเนี่ยก็คือจะเอาหน้าไกด์เนี่ยทาบชิ้นงานที่ต้องการนะครับ เมื่อได้ระยะแล้วก็ล็อกไกด์ตัวนี้เข้ากับตัวเลื่อยวงเดือน ซึ่งไกด์ตัวนี้เนี่ย มันจะทำหน้าที่ สร้างแนวตัดที่ขนานกับตัวแนวไกด์ที่มันพาไปนะครับ ไม่ไม่มันไม่ได้หมายความว่า เวลาเราตัดเราใส่ไกด์ตัวนี้เนี่ย มันจะทำให้ตัดเป็นเส้นตรงนะครับ สมมุติว่าถ้าชิ้นงานเนี่ยมันเป็นไม้ยาวๆ แล้วมันโค้งอ่อนๆเนี่ย คือไกด์ตัวนี้มันก็จะพาไปตามโค้งอ่อนๆนั้นนะครับ มันเหมือนกับจำลองแนวแนวที่เราต้องการเนี่ยมาเป็นแนวตัด นะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วที่เราไปใช้กันเนี่ยมันก็เอ่อขอบตรงเนี้ยมันก็จะตรงอยู่แล้วนะครับ พอมันตรงเนี่ยมันก็จะสร้างแนวตัดที่ตรงเหมือนกัน แต่ทีนี้เรามาลองดูวิธีการใส่ ตัวไกด์เนี่ย ที่ฐานด้านหน้าของเลื่อยวงเดือนเนี่ยมันจะมีให้ใส่ไกด์อยู่แล้ว แล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้ ทีนี้เราก็วัด เวลาวัดก็วัดจากระยะใบ แนะนำว่าให้วัดจากระยะใบ ออกมานะครับ อันนี้ผมถอดใบไปจะได้สาธิตได้ง่าย คือวัดจากระยะตัวขบายเนี่ยมาถึงตรงนี้ มาถึงหน้าหน้าทาบของมันเนี่ย แล้วก็ค่อยล็อกดีกว่านะครับ มันจะได้ประสิทธิภาพมากกว่าเรามาดูตรงสเกลที่เขาให้มา ทีนี้เนี่ยเวลาเราใส่ไปเนี่ยไกด์มันจะให้ตัวได้แบบนี้ พอมันให้ตัวได้แบบนี้นะแนะนำว่าให้ชิดไปทางใดทางหนึ่ง สมมุติว่าเราชิดไปข้างหน้า เนี่ยเวลาใส่นะครับ ชิดไปข้างหน้าแล้วเราก็ล็อกไกด์ ล็อกให้แน่น ทีนี้เวลาเราจะเดินไกด์เราทาบ เวลาเราเราตัดเราเดินหน้า พอเดินหน้าเนี่ยถ้าเราล็อกไกด์ไว้ชิดด้านหน้า เวลามันล็อก เวลามันเดินปุ๊บมันจะเกิดแรงเสียดทานกลับมา เห็นไหมครับ ตัวไกด์มันจะเคลื่อนถอยหลังได้อย่างนี้ เท่ากับว่าแนวฉากมันจะไม่ได้ละ แนวขนานของมันจะจะจะเพี้ยนละ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปกติแล้วผมเนี่ยเวลาจะใช้ไกด์เนี่ย จะใส่ไกด์แล้วดันมันลงไปด้านหลังแทน มันกึกกึกนี้ได้ใช่ไหมครับ ให้ทาบที่หน้าด้านล่างแทน ด้านในเนี่ยตัวชิดกับตัวใบเนี่ย แล้วก็ล็อก พอล็อกเสร็จปุ๊บ แรงเสียดทานมันมาจากด้านด้านข้างด้านหน้าเนี่ยปุ๊บเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยไกด์มันจะนิ่งกว่า ไกด์มันจะนิ่งกว่าเมื่อเราชนด้านหน้า ให้เอามันมาชิดด้านหลังแทน นะครับมันก็จะไปได้ไม่ไม่กึกกักกึกกักละมันจะไม่เสียแนวทีนี้ความน่าสนใจของตัวไกด์แบบนี้นะครับคือมันสามารถติดได้ทั้งสองฝั่งจะฝั่งขวาก็ได้หรือฝั่งซ้ายนี่ก็ได้นะครับ คำถามคือถ้าสมมติว่าเราจะตัดชิ้นงานเนี่ยระยะประมาณนี้นะครับแล้วเราเก็บฝั่งใหญ่เนี่ยอันนี้คือชิ้นงานที่เราต้องการ อีกฝั่งเนี้ยคือชิ้นงานที่เราต้องตัดทิ้ง คุณคิดว่าคุณจะติดไกด์ฝั่งไหน ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับตัวเนี้ยถ้าติดด้านนี้ ข้อดีของมันก็คือ มันสามารถเข้าไปใกล้กับใบมีดได้คือเราสามารถที่จะตัดชิ้นเนี่ยเล็กได้มากกว่าฝั่ง ฝั่งที่เป็นฐานใหญ่ฐานมอเตอร์ฝั่งนี้นะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือ ลักษณะการจับมันจะไม่ค่อยถนัด คือเพราะเราต้องถ้าคนถนัดขวามันจะต้องอ้อมมือมาเพื่อที่จะประคองตัวนี้ไม่ให้มันหลุดออกจากแนวตัด นะครับแต่ทีเนี้ยความอันตรายของมันเนี่ยก็คือจะอยู่ตรงนี้แหละเพราะยิ่งถ้ามันตัดเข้าใกล้ใบมีดเท่าไหร่เนี่ย สำหรับมือใหม่ควรจะต้องระวังเป็นพิเศษอย่าได้เอามือเนี่ยไปกำหรือแบบเอาไปอุ้มซึ่งมันอาจจะเผลอพลาดไปได้นะครับมันจะโดนใบมีดทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ย ข้อดีคือมันตัดได้ใกล้ กับชิ้นงานที่ต้องแบบบางๆเล็กๆนะครับซึ่งอีกฝั่งหนึ่งมันให้ไม่ได้แต่ อันตรายของมันก็คือ การประคองที่มันจะใกล้ใบมากเกินไปเนี่ยแหละครับ และอย่างหนึ่งข้อดีของมันก็คือเวลาตัดเสียเนี่ยหรือเราประคองประคองแล้วมันผิดรูปหรือมันเกิด kickback หรือ accident เนี่ยมันจะไม่เข้าไปฝั่งที่มันเป็นชิ้นงาน มันก็จะตัดออกไป เพราะว่ามันเข้าไปไม่ได้มันจะติดตัวไกด์ตัวนี้นะครับ แต่ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งสมมุติว่าถ้าเราใช้อีกฝั่งหนึ่ง การใช้งานฝั่งนี้ คือจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อตัวไกด์ที่ที่เรามีนะครับ มันอยู่ในระยะไกด์ ถ้าเป็นไกด์แถมเนี่ยอย่างตัวเนี้ยให้มาที่ ยี่สิบห้า เซนก็คือก็คือประมาณแค่นี้แหละครับ ไม่เกินฟุตหนึ่งเนี่ยก็คือจะตัดไม้ได้เท่านี้ จะซอยไม้ได้เท่านี้ ปัญหาก็คือถ้าจะตัดกว้างกว่านี้ไกด์ตัวนี้มันจะต้องยาวขึ้นนะครับ ถ้าไม่ใช้ไกด์ตัวนี้ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนไปใช้เป็นเป็นรั้วแทน เป็นรั้วรั้วที่ fix กับกับตัวชิ้นงานแทน ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะพูดถึงไกด์ตัวนี้ก่อน ซึ่งไกด์ตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันก็คือเราสามารถประคองได้อย่างสบายใจสำหรับคนถนัดขวาเนี่ย คือเราสามารถที่จะโอบจะอุ้มมันหรือว่าประคองยังไงก็ได้ เพราะว่ามันค่อนข้างจะปลอดภัยกว่า เพราะว่าตัวไกด์และมือเราจะออกห่างจากใบมีด มันจะอยู่บนคนละทิศเลย และแบบนี้มันก็จะประคองได้ได้มั่นคงมากกว่านะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือตรงกันข้ามกัน ก็คือในกรณีที่แบบเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ย ตัวเนี้ยมันอาจจะเลี้ยวเข้ามาในชิ้นงานที่เราต้องการก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องมั่นใจว่าเราจะต้องประคองมันให้ดีอ่ะ ทีนี้มันก็อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนซ้ายหรือขวาแล้วก็ประสบการณ์แล้วล่ะครับ ก็เลือกใช้เอาตามที่เหมาะสมนะครับ ซึ่งไกด์แบบสุดท้ายเนี่ยนะครับ มันก็จะมีหลายรูปแบบเลย ทั้งแบบที่เราซื้อสำเร็จรูปได้ หรือแบบที่เรา ดี ไอ วาย กันเองนะครับ โดยมันก็จะแบ่งออกมาอีกเป็นอีกสองประเภทย่อยๆด้วยกัน ก็คือแบบแรกเนี่ยจะเป็นลักษณะของการใช้เพื่อที่จะตัดขวาง ตัดขวางลายไม้ตัดเป็นท่อนๆออกจากกันเนี่ยครับ โดยไกด์ลักษณะนี้ส่วนใหญ่ก็จะเราก็จะใช้พวก speed square คล้ายๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะมีตัวฉากที่อยู่ด้านล่าง เวลาเราทาบเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่แบบอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติว่าตัวเลื่อยวงเดือนเนี่ย ตัวตัวใบคาบายมันเนี่ยแนวตัดเนี่ยมันได้ที่ศูนย์พอดี แล้วก็ตัวเนี้ยทาบคร่าวๆเลย แล้วก็ใช้ตัวเนี้ยเลื่อนเข้าหา มันก็จะตั้งค่าการตัดได้ได้ไวกว่าที่จะใช้เป็นไกด์ที่ติดมากับเครื่องอย่างเงี้ยนะครับ พอเราได้แนวปุ๊บเราก็หนีบหา clamp หนีบก็ได้ หรือถ้ามันเป็น speed square เงี้ยเราก็แค่กด แล้วเราก็ลูดตัดก็คือจบเลยได้แนวเลย อีกแบบนึงถ้าสมมุติว่าไม่ใช่การตัดขวาง แต่เป็นการตัดไม้แผ่นใหญ่ หรือการตัดไม้ยาวๆ เราก็มักจะใช้ลักษณะการ ดี ไอ วาย สมมุติว่าเป็นไม้ท่อนเนี้ยเนี่ยเราก็หาด้านที่ตรง วัดแนว สมมติว่าแนวนี้มันอยู่อย่างนี้ แนวเส้นนี้ เราจะตัด แล้วก็ทาบแนวนี้ อ่า ทาบแนวนี้ แล้วก็ล็อกแคลมหัวแคลมท้ายเอาไว้ เนี่ย สมมติไม้แผ่นแผ่นที่เราตัดมันยาวๆนะครับ เราก็จะล็อกนี้ไว้ แล้วเราก็วิ่งไปตามรั้วของเรา รั้วไกด์ตัวนี้ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เรื่องต่อไปนะครับจะเป็นปัญหาของอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งในคู่มือเนี่ยเน้นย้ำเสมอเลยเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดจากการ kickback ซึ่งก็แปลตรงตัวเลยแปลว่าเตะถอยหลัง หมายถึงว่าเครื่องเนี่ยเวลาเราใช้งานปุ๊บเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุ แล้วมันดันถอยหลังกลับมานะครับ ซึ่งอุบัติเหตุตัวเนี้ยจริงๆแล้วในคู่มือแบ่งไว้หลายข้อมาก แต่ผมจะสรุปประเด็นสำคัญออกมาเนี่ยโดยจะแบ่งออกเป็นสองแบบ แบบแรกเลยก็คือเกิดจากการวางชิ้นงานตัดเนี่ยที่ไม่เหมาะสม กับแบบที่สองเกิดจากตัวผู้ใช้งานเอง นะครับ เดี๋ยวเอามาเอาแบบแรกกันก่อน แบบแรกเนี่ยก็คือการวางชิ้นงานตัดที่ไม่เหมาะสม คือยังไง คือสมมุติว่าเรามีไม้ที่มันยาวๆ หรือไม้ที่มันแผ่นกว้างๆเนี่ย แล้วเราหนุนตัด หนุนตัดปกติเนี่ย เวลาเราหนุนเนี่ย เราก็จะหนุนซ้ายกับขวา ถูกไหมครับ แล้วตรงกลางเนี่ยเราจะปล่อยไว้อย่างนี้เพื่อที่จะสร้างแนวตัด สมมติเราจะตัดตรงกลางเนี่ยตามเส้นสีดำเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เวลาเราวางลงไปน้ำหนักกดน้ำหนักของเลื่อยที่เราจะตัดเนี่ย ตัวแผ่นตัดมันงอแล้วมันจะให้ตัวได้ พอมันให้ตัวปุ๊บเนี่ย เวลาเราตัดปุ๊บเนี่ย อาการที่เกิดขึ้นก็คือ ใบเลื่อย มันจะถูกหนีบแบบนี้ เวลาเรากดตัดปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้ให้ตัวไม้ที่แอ่นลงไปเนี่ย มันเป็นหนีบ หนีบที่ใบอย่างนี้เลย พอใบมันไปหมุนมันฝืนต่อไปไม่ได้ มันก็จะส่งแรง react ตัวนี้เข้าไปที่เครื่อง มันจะทำให้เครื่องเนี่ยวิ่งถอยหลังมาที่ผู้ใช้งาน ซึ่งตรงนี้อันตรายมาก ต้องระวังเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การวางชิ้นงานที่จะตัดให้เหมาะสมเนี่ย ถ้าจำเป็นจะต้องหนุนสูงแบบนี้ ให้หาไม้อีกคู่หนึ่ง มาหนุนตรงรอยต่อของรอยตัด เนี่ย ขนาบข้างของรอยตัด อันนี้อันนี้ผมจำลองนะครับ คือไม้ตัวนี้ยิ่งยิ่งกว้างเท่าไหร่เนี่ย หน้ากว้างเท่าไหร่ให้มันรับผิวสัมผัสของไม้ตัวที่เราจะตัดได้เนี่ย มันก็ยิ่งดีนะครับ อันนี้อันนี้แค่จำลองมาให้ดูเฉยๆนะครับ สมมุติว่าเราจะตัดเส้นตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็หนุนสองข้างเพื่อที่เวลาเรากดแล้วเนี่ย เนี่ยมันไม่ มันไม่ตกท้องช้างแบบนี้นะครับ เอาดีที่สุดเลยนะครับ ดีที่สุดเลยก็คือเราหาแผ่นไม้แบบเนี้ยที่ไม่ใช้งานหรือว่าเป็นอย่างอื่นก็ได้ เอามาลอง ลองเท่ากับ อย่างน้อยก็เท่ากับตัวมันเลยเนี่ย อย่างเงี้ย คืออย่างเงี้ยมันจะสม่ำเสมอกันทุกจุด เราสามารถตัดได้ทุกจุดโดยที่ไม่เกิดอาการแอ่นหรือตกท้องช้างได้ง่าย แต่ถ้าจำเป็นจะต้องหนุน ก็พยายามหนุนให้ต่ำ สมมติว่าถ้าเรามีไม้หน้ากว้าง ไม้หน้ากว้างก็ก็หนุนอย่างนี้ก็ได้ครับ เนี่ยให้มันเกิดแนวตัด หนุนซ้ายหนุนขวา ก็ดีกว่าหนุนสูงนะครับ หนุนต่ำ หนุนต่ำไว้ยังไงก็ดีกว่าหนุนสูง เนี่ยปุ๊บเนี้ย เราขวางชิ้นงานไว้อย่างเงี้ย แล้วเราก็ตัด อย่างนี้มันก็ช่วยได้นะครับ วิธีที่สองเนี่ย คือคู่มือจะระบุเอาไว้เลยว่าการตั้งค่าตัด การตั้งความสูงของใบเนี่ย จะช่วยให้การตัดนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ หมายความว่าไง คืออย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าเราตัดกดใบมีดลงจนสุดเนี่ย แต่ว่าไม้ที่เราตัดเนี่ย สมมติเอาเป็นสีตัวเข้มเนี่ยนะครับ ไม้ที่จะตัดอยู่แค่เนี้ย เวลาเราตัดผ่าตรงนี้ออกไปเนี่ย จะเห็นได้ว่าแนวของคาบาย มันจะมีแค่ด้านหน้ากับด้านหลัง ส่วนด้านล่างเนี่ยมันเลยออกไปแล้ว แล้วเวลาตัดโอกาสที่ใบ โอกาสที่ไม้ชิ้นหรือชิ้นงานเนี่ยมันหนีบไปที่ตัวใบเนี่ยมันก็มีสูง เพราะฉะนั้นเนี่ย ในคู่มือก็จะบอกไว้เลยว่า ตั้งค่าความสูงของการตัดให้สอดคล้องกับความหนาของไม้ ตั้งยังไง ฐานขนานกับหน้าไม้ ตัวคาบายล้นออกจากชิ้นงาน ลงไปครึ่งหนึ่งของคาบาย ได้แล้วก็ล็อก ล็อกความสูงได้เลยครับ เสร็จปั๊บก็ลองเช็คดู อ่ะแล้วก็จะเห็นแล้วว่าตัว เวลาเราตัดเนี่ยตัวคาบายมันจะเลี้ยงอยู่ในเนื้อไม้ทั้งหมด พอมันเรียงตัวกันอยู่ในในหน้าตัดของไม้ปุ๊บเนี่ยโอกาสที่ไม้จะหนีบเนื้อเนี่ยมีน้อยมากแล้ว เพราะว่าตัวคาบายจะเป็นตัวที่จะตัดและเคลียร์แนวไม้ทั้งหมดออกไป การตั้งใบเลื่อยแบบนี้ก็จะทำให้การตัดชิ้นงานนั้น มีประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็โอกาสเกิด kickback น้อยมากนะครับ ประการที่สองนะครับก็คือเกิดจากตัวผู้ใช้งานเอง หมายความว่า ปกติแล้วเนี่ยเลื่อยวงเดือนเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้ตัดเป็นแนวตรงเท่านั้น แต่ทีเนี้ยเวลาเรามาตัดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย เวลาเราตัดแบบ freehand เนี่ยมือแหละมันจะไม่คงที่มันอาจจะส่ายไปส่ายมาส่ายไปส่ายมาอย่างนี้นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยตัวเลื่อยวงเดือนเนี่ยตัวแผ่นเนี่ย ใบข้างหน้าเนี่ยมันจะทำการตัดตัดไม้ แล้วมันก็จะหมุนกลับมาด้านหลัง ซึ่งเวลามันหมุนกลับมาด้านหลังเนี่ยมันจะต้องกลับไปลงร่อง ที่ ที่เกิดจากการตัดแล้วนะครับ มันก็คือมันจะต้องซ้ำแนวเดิมกับใบข้างหน้า เวลาตัดมันจะต้องลงร่องของมันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ข้างหน้าตัดข้างหลังต้องฟรี แต่ทีนี้เวลาเราตัด เบี้ยวหรือเอียงเนี่ยตัวเลื่อยมันอาจจะเบี้ยวได้ เวลาเราตัดเนี่ยข้อมือเราบิดบ้างอะไรบ้างหรืออุบัติเหตุบ้างเนี่ยพอมันบิดปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดรอยตัดใหม่ เวลาเลื่อยมันหมุนจากข้างหน้ามาข้างหลังเนี่ยตัวคาบายมันจะมา กัดเอาผิวงานด้านหลัง พอมันกัดผิวงานด้านหลังเนี่ยโหลดมันก็ลงต่ำมันก็จะดีดตัวเลื่อยเนี่ยออกมาได้ ซึ่งอาการเนี้ยเราแก้ได้นะครับ โดยที่ต้องใช้รั้วช่วยหลังนั้นก็คือมีไกด์ช่วยแบบนี้อ่าแล้วเราก็ถึงจะเดินแนว อย่างเงี้ยมันตรงแน่นอน สอง จัดท่าที่ถนัด วางวางไหล่ข้อศอกแล้วข้อมือเนี่ยให้มันเป็นระนาบเดียวกัน ครับ เวลาตัดเนี่ย คือไหล่ข้อศอก ข้อมือ ให้มันเป็นระนาบเดียวกัน อย่าพยายามเอี้ยวตัวหรือว่าอะไรที่แบบว่าไม่ใช่ท่าที่ถนัด ถ้าตัดแบบตัดตามยาวอย่างเงี้ย ถ้าแบบเนี้ยคือเราอาจจะเป็นจะต้องอยู่บนชิ้นงาน หรือว่ามันมีม้า ม้ารองพาดยาวๆเนี่ยแล้วเราก็เดินไปคู่กับมันเนี่ย ตรงเนี้ยเราก็ใช้มือนึงจับที่ตัวมือจับหลักกับอีกอันนึงจับที่มือจับรองนะครับ แล้วก็ไปพร้อมกันเดินไปพร้อมกันนะครับ ตัวเนี้ย มันก็จะช่วยได้ แต่อันเนี้ยคือก็ต้องมีรั้วช่วยด้วยนะครับ มันก็ช่วยลดอุบัติเหตุได้ มาส่วนเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ โดยแบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะมีให้เลือกหลาย แอมป์ นะครับ ก็ดูสังเกตที่ที่ตัวแบตเตอรี่นะครับ อย่างตัวนี้ สาม ตัวนี้ ห้า แอมป์ มันก็จะมีมากกว่านี้ขึ้นไปหรือน้อยกว่านี้ลงมา ถ้าเลือกแบตแอมป์น้อย ตัว runtime มันคือเวลาใช้งานเนี่ยมันก็อาจจะหมดเร็วกว่าตัวแอมป์เยอะ แต่ข้อดีของมันก็คือราคาถูกกว่า แล้วก็ได้น้ำหนักที่เบากว่า ส่วนแบตแอมป์มาก ข้อได้เปรียบของมันก็แน่นอนยิ่งแอมป์เยอะมันก็ยิ่งใช้งานได้นานกว่าอึดกว่าแต่ก็ต้องแลกกลับมาด้วยราคาที่แพงกว่าแล้วก็น้ำหนักที่มากกว่าถ้าเป็นอุปกรณ์ประเภทนี้ผมก็แนะนำว่าตัวแอมป์มากก็จะดีกว่าเพราะว่าปกติแล้วตัวนี้มันจะค่อนข้างใช้กำลังตลอดเวลานะครับ เรื่องของการใส่แบตเตอรี่นะครับ ซึ่งที่ท้ายของเครื่องเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยแบตเตอรี่จะจะเสียบที่ท้ายเครื่องอยู่แล้วนะครับก็ ใส่ลงไป แบบนี้ นะครับมันจะมีเดือยอยู่ก็ดันให้มันดัง อ่าแบบนี้คือแน่นแล้วนะครับสังเกตรอยต่อมันจะสนิทกันหมด เป็นเหมือนชิ้นงานเดียวกันแบบนี้นะครับทีนี้มันก็จะพร้อมแล้วนะครับพร้อมใช้งานละ ตรงนี้มันจะมีเดือยอยู่สองฝั่งสามารถดันซ้ายดันขวาได้คนถนัดขวาก็ใช้นิ้วโป้งดันจากฝั่งซ้ายส่วนคนถนัดซ้ายก็ดันนิ้วโป้งจากฝั่งขวาดันแล้วก็กด พอกดปุ๊บ มันก็จะทำงานเลยนะครับตัวนี้ต้องระวังหน่อย อ่าเห็นไหมครับว่าจะมีไฟ แอล อี ดี ขึ้นมาบางรุ่นก็จะมีไฟบางรุ่นก็จะไม่มีไฟนะครับตัวไฟ แอล อี ดี จะอยู่ด้านหน้าอย่างนี้นะครับเวลาดูเนี่ยมันไม่ต้องก้มมาดูอย่างนี้แล้วนะครับคือถ้ามันมีไฟมาให้อย่างเงี้ยเราดูได้จากแนวตัดด้านในเลย คือถ้าสังเกตให้ดีเนี่ยมันจะมีแนวตัดมันจะมีช่องที่ตรงนี้มันโวลอยู่ ก็คือเราสามารถมองผ่านตรงเนี้ยกับเส้นแนวตัดที่เขาให้มาที่เบสที่ฐานเนี่ยกับแนวเส้นที่เราขีดเนี่ยเราก็สามารถที่จะมองผ่านทางด้านฝั่งซ้ายมือของตัวเครื่องได้เลยนะครับ ทีนี้พอเราทราบขั้นตอนพื้นฐานแล้วนะครับก็พร้อมที่จะเอาไปลุยงานจริงได้เลยครับ ยึดชิ้นงานให้แข็งแรงนะครับ ให้เราดูแนวตัดก่อน พอเราได้แนวตัดปุ๊บเนี่ยให้เอาใบตัด ลองวิ่งเข้าไปชนดูนะครับว่าเราได้แนวหรือยัง พอได้แนวแล้วเนี่ยก่อนเราจะเปิดเครื่องให้เราถอยเครื่องออกมาสักเล็กน้อยนะครับอย่าให้ใบตัดชนกับชิ้นงาน เสร็จแล้วเราก็กด เปิดเครื่องแล้วรอให้เครื่องมันวิ่งสุดกำลังก่อนนะครับ พอสุดกำลังแล้วทีนี้เราค่อยเดินแนว พอเราเดินแนวปุ๊บ แล้วเราต้องการ หยุดกลางชิ้นงานหรือว่าเราไม่ได้ตัดขาดนะครับเราต้องการหยุดเครื่องมือไว้ชั่วคราวเนี่ยเราก็ให้หยุดเครื่องก่อน พอเราหยุดเดินแนวปุ๊บเราก็ค่อยปล่อยปล่อยไกล ให้เครื่องหยุดทำงาน ทีนี้พอเราจะเดินแนวต่อ เราก็ถอยเลื่อยออกมานิดนึงทำซ้ำกระบวนการแรกนะครับแล้วก็ค่อยเปิดเครื่องให้สุดกำลังเหมือนเดิมแล้วก็ค่อยเดินแนวตัด จนมันสุด ชิ้นงาน ก็จะทำให้การตัดนั้นมีประสิทธิภาพดีสุดนะครับแล้วก็ช่วยลดอุบัติเหตุด้วยลองมาดูกันครับ ทีนี้เราก็เปิดเครื่องรอให้รอบมันขึ้นสูงสุดก่อนนะครับ เวลาเราจะหยุดก็หยุดแล้วก็ปล่อย อ่า เวลาเราจะเดินแนวต่อเราก็ถอยออกมานิดนึงให้มันพ้นกับชิ้นงาน เสร็จแล้วเราค่อยกด เราปล่อยให้เครื่องมันขึ้นกำลังสูงสุดก่อนนะครับแล้วเราค่อยเดินแนวใหม่ เมื่อเราใช้เลื่อยวงเดือนตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกเลยที่ต้องทำก็คือถอดแบตเตอรี่ออก ย้อนกระบวนการนะครับ ถอดแบตเตอรี่ออกก่อนจะทำใดๆ บางทีเนี่ยเราใช้งานมาเนี่ยมันก็จะมีพวกขี้เลื่อยไม้ที่มันเข้าไปอุดไปตันเนี่ย ในคู่มือเขาก็บอกเอาไว้นะครับว่าเบื้องต้นเนี่ยก็ให้ทำความสะอาดพวกเศษขี้เลื่อยพวกนี้ก่อน ถ้าใครมีสายลมมีมีลมที่เป็นแท้งเป่าได้ก็เป่านะครับ พยายามขจัดพวกเลื่อยฝุ่นพวกนี้ออกไปให้หมดเท่าที่เราจะทำได้ เสร็จปุ๊บถามว่า แล้วจะต้องดูแลบำรุงรักษายังไง ส่วนที่มันเป็นพลาสติกที่มันเป็นหนังหุ้มเป็นเหล็กอะไรพวกนี้ ก็ในคู่มือก็ไม่ได้แนะนำอะไรว่าเราจะต้องไปลงน้ำยา เคลือบผิวหรือดูแลอะไรเป็นพิเศษนะครับ แต่วิธีการทำความสะอาดเบื้องต้นที่คู่มือแนะนำเอาไว้ก็คือ เราก็เอาผ้าชุบน้ำสบู่หมาดๆบิดหมาดๆนะครับ แล้วก็มาเช็ดตามรอยเปื้อน เช็ดตามผิวสัมผัสทั้งหลายที่มันเปิดมันเปื้อนเนี่ยครับ ก็แค่นั้นเองครับ ส่วนถ้าใคร มีน้ำยาที่ดูแลเฉพาะทางก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่ต้องมั่นใจว่าน้ำยานั้นๆน่ะมันถูกกับชนิดของวัสดุที่ที่จะใช้จริงๆ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ คราวหน้ามีอะไรก็ติดตามกันดูครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ